สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็วันจันทร์นะจ๊ะเนาะ ฝนตกสองมื้อจ้ะ เสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ก็บ่ได้ไลฟ์นะจ๊ะ ฝนตก ฝนตกเน็ตบ่ค่อยดีนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ฝนหยุดแล้วจ้ะ มีแดดออกจักหน่อยนะจ๊ะ พุ้นนะ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ บ้านให้เบิ่ง พุ้นนะ ทางพุ้นเสียงพุ้นตัดชาแล้วนะจ๊ะ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ แดดออกแล้ว แต่ว่าก็มีขี้ฝ้าอยู่ แดดออก แดดออกลางเทื่อก็มีฝนมาเด้จ้ะ ฝนปล่อยๆ ฝนตก เสียงเขาเจ้าตัดชาอยู่ทางพุ้น ฟากบ้านหลังใหญ่ๆ ข้างบ้าน ข้างบ้านป้า บ้านป้าเพิ่นเฮ็ดหลังคาใหม่แล้ว แล้วเพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่นะจ๊ะ มื้อนี้อากาศอยู่ที่ 10 องศานะจ๊ะ มีแดดแต่ก็ว่า มีแดดแต่ว่าก็หนาวอยู่จ้ะ ก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวคือเก่า พุ้นนะ บ้านเพิ่นอยู่เทิงภูเขาก็สิเป็นภูเขาอีก อันก็สิเป็นโบสถ์เขาเจ้านะจ๊ะ เป็นมัสยิด มัสยิด เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เป็นมัสยิดนะจ๊ะ นะ เสียงตัดชา ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกเพิ่นก็สิตัดชานะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็สิตัดชา เห็นบ่ เสียงมอเตอร์ สวนนี้ตัดแล้วแล้ว สวนใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ มัสยิดตัดแล้วแล้ว ว่าสิตัด ฝนบ่ตกเพิ่นก็ตัด มื้อใดฝนตกเพิ่นก็บ่ตัดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันก็สิถืกหักน้ำหนักหลาย มันมีน้ำนะจ๊ะเนาะ ต้องตัดช่วงบ่มีฝนนะจ๊ะเนาะ พุ้นนะจ๊ะ บ้านเขาเจ้า บ้านก็สิอยู่ห่างๆ กันเด้จ้ะ บ่คือบ้านเฮาห่างกัน ห่างกัน แต่ว่าก็บ่ห่างหลาย บ้านเฮาบ่ติดๆ กันเนาะ ถ้าเป็นหม่องพื้นที่ว่าง อันนี้ก็กำแพง เพิ่นเฮ็ดกำแพงไว้นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ ถ้าบ่เฮ็ด เวลาฝนตกดินก็สิไหลลงมาใส่ถนนเนาะ ถนนนี้ออกไปได้เบิดเด้จ้ะ ออกไปปากซอย ออกไปปากซอยที่พี่วันออกไปมื้อนั้น นะจ๊ะ อุ้ย อันนั้นมันหมากอีหยัง โอ้ย ต้นหมากส้มเขียวหวานนะจ้ะ เหลืองๆ นะ หมากส้มเขียวหวานเด้จ้ะนะ ต้นหมากส้มเขียวหวาน เดี๋ยว อันจ้ะ เอ้า ฮงแต่เห็น <laughs> มีต้นหมากส้มเขียวหวานสองต้นนะจ๊ะนะ สองต้น ต้นหมากส้มเขียวหวานสองต้น นะจ๊ะเนาะ โอ้ ส้มเขียวหวานกำลังสิสุกนะจ๊ะเนาะ พุ้นนะ เลี้ยวไป อากาศดีวันนี้ อากาศดี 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 เพิ่นฟ้าวตัดเด้จ้ะ เพิ่นฟ้าวตัดใส่มอเตอร์ ใส่มอเตอร์ตัด ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิไปส่ง มีรถ บ้านหลังนี้มีรถโบราณ โบราณสองคัน คันสีแดงขับบ่ได้เลยจ้ะ จอดไว้ ใส่ได้แต่คันสีเขียว สีเขียว รถเพิ่นไปส่งชาเด้จ้ะนั่น เป็นรถจี๊ป รถสมัยโบราณ อนุรักษ์ไว้นะจ๊ะนะ นี่จ้ะ เป็นจั่งใดเนาะ ทางประเทศไทยเฮา ฝนตกฮำข้าว กำลังสิเกี่ยวข้าวกันเนาะจ้ะเนาะ เกี่ยวข้าวกัน คึดฮอดบ้านเด้อจ้ะเด้อ คึดฮอดประเทศไทย พุ้นละจ้ะ สงกรานต์จั่งสิได้กลับ สงกรานต์จั่งสิได้กลับนะจ๊ะเนาะ สงกรานต์ ถ้าสงกรานต์ได้กลับก็ โอ้ย ก็สิดีว่านะจ๊ะ กลับช่วงหน้าร้อน จั่งสิได้ไปเที่ยวเล่นน้ำหม่องนั้นหม่องนี้นะจ๊ะเนาะ อยู่ทางพี้ก็สิ วันหยุดเพิ่นก็สิช่วงเดือนมีนากับพฤษภาเนาะจ้ะ วันหยุดเขาเจ้า มีนาพฤษภาก็สิหยุดประมาณ 2 อาทิตย์นะจ๊ะ หยุดประมาณ 2 อาทิตย์ แต่ว่าบ้านเฮามันหยุดน้อยเนาะ สงกรานต์ก็หยุดแค่วันที่ 10 ฮอดวันที่ 16 จั่งซี้นะจ๊ะ อาทิตย์เดียว อยู่นี่หยุดเป็น 2 อาทิตย์เด้อจ้ะ วันหยุด วันหยุดหม่องนี้นี่จ้ะ กำแพงเพิ่นเฮ็ดไว้ เฮ็ดกั้นถนนไว้ ถ้าหม่องใดเป็นตีนภูเขาไป เพิ่นก็หนทางเลี้ยวไปนำภูเขา เพิ่นก็สิเฮ็ดกำแพงนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ หมู่บ้านนี้อยู่ตีนภูเขาเด้อจ้ะ พุ้น พุ้นเทิงภูเขาก็มี อันนั้นเทิงภูเขาจ้ะ ที่เหลียวเห็นนี่นะจ๊ะเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้นะ ห่างกัน บ้านเขาเจ้า สิเป็นลักษณะนี้เบิดนะจ๊ะเนาะ บ้านเทิงภูนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมารีวิวให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้าเด้อ จั่งเจอกันไลฟ์สดเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า